สวัสดีครับ วันนี้มีทัศนคติของชาวลาว นักท่องเที่ยวไทยโดนตำรวจลาวรีดไถที่ประตูชัยอีกแล้ว คิดว่าแทบจะเป็นข่าวปกติไปแล้วสำหรับนักท่องเที่ยวไทยที่เข้าไปเที่ยวประเทศลาว ที่ถูกโกงเอารัดเอาเปรียบรีดไถสารพัดต่างๆ นานา ทั้งจากผู้ประกอบการท่องเที่ยวและเจ้าหน้าที่รัฐ ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าคนขับรถเจ้าหน้าที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองกองหลอนและตำรวจ ล่าสุดก็มีนักท่องเที่ยวไทยขับรถตู้พาครอบครัวเข้าไปเที่ยวในเวียงจันทร์ ตำรวจลาวเห็นขับรถไล่ตามจับจนไปถึงประตูชัย ตั้งข้อหาว่าใช้รถตู้นำเที่ยวโดยไม่มีไกด์ลาวนำเที่ยว โดยตำรวจลาวอ้างกฎหมายท่องเที่ยวลาวว่า ถ้าทัวร์ต่างประเทศเข้ามาในประเทศลาวจะต้องมีไกด์ลาวนำเที่ยวเท่านั้น ไม่อย่างนั้นจะเป็นการทำผิดกฎหมายท่องเที่ยวลาว ดังนั้นนักท่องเที่ยวไทยกลุ่มนี้จึงถูกตำรวจลาวปรับเงินไปหลายพันบาท ในคลิปวิดีโอของเหตุการณ์ในวันนั้นก็มีชาวลาวได้แสดงทัศนคติความคิดเห็นหลากหลาย เช่นคนไทยพาครอบครัวมาเที่ยวก็ไปยัดข้อหารีดไถเงินเขา ตำรวจลาวคือตัวทำลายการท่องเที่ยวลาวอย่างแท้จริง คนไทยก็แปลกข่าวลักษณะนี้ก็มีให้เห็นกันบ่อยๆ ยังจะมาเที่ยวประเทศลาวอีกนะ ในคลิปวิดีโอของเหตุการณ์ในวันนั้นก็มีชาวลาวได้เข้าไปแสดงทัศนคติความคิดเห็นหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับว่าพวกเขามีทัศนคติกันอย่างไรบ้าง ทัศนคติของชาวลาวท่านแรกครับ ไม่มีใครบอกมันเลยหรือไงทุกวันนี้การท่องเที่ยวลาวอยู่รอดก็เพราะนักท่องเที่ยวไทย ถ้าไม่มีนักท่องเที่ยวไทยสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศลาวคงจะเป็นเมืองร้าง หากินแบบนี้บอกเลยโคตรหน้าด้านน่าละอายใจมาก ท่านต่อไปครับ ข่าวนี้คงดังไปทั่วโลกโซเชียลไทย เงินที่รีดไถเขาได้จะกินได้สักกี่วันคิดว่าคงเทียบไม่ได้กับมูลค่าความเสียหายของการท่องเที่ยวลาว ถ้าคิดว่าอาชีพตำรวจมันไม่พอกินก็ลาออกไปหางานใหม่ทำ ท่านต่อไปครับ แนะนำลาออกไปหางานทำในประเทศไทยดีกว่า เพราะรายได้มันมากกว่าการเป็นตำรวจลาวหลายเท่า แต่อย่าบอกคนไทยนะว่าเคยเป็นตำรวจลาวเดี๋ยวเขาจะไม่รับเข้าทำงาน เพราะตำรวจลาวสร้างเรื่องกับคนไทยเอาไว้เยอะ ท่านต่อไปครับ ขอร้องช่วยแชร์ให้ไปถึงผู้บังคับบัญชาตำรวจคนนี้ที่นั่งทับไข่อยู่แต่ในห้องแอร์ การกระทำของมันคนเดียวจะทำให้ผู้ประกอบการท่องเที่ยวตายกันหมด เขาพาครอบครัวมาเที่ยวก็ไปยัดข้อหารีดไถเงินเขาเลวมาก จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า มันจะรู้ไหมว่าความเห็นแก่ตัวของมันจะทำให้คนไทยไม่อยากมาเที่ยวลาวอีก คนไทยเข้ามาเที่ยวลาวน้อยลงทุกปียิ่งซ้ำเติมให้น้อยลงไปกว่าเดิมอีก ตำรวจลาวคือตัวทำลายการท่องเที่ยวลาวอย่างแท้จริง ท่านต่อไปครับ นักท่องเที่ยวจีนนั่งขี้บนลานจอดรถหน้าประตูชัยตำรวจลาวเฉยเหมือนหมาตดไม่กล้าทำอะไร นักท่องเที่ยวเวียดนามดูถูกด้อยค่าประเทศลาวและประจานการท่องเที่ยวลาวเจ้าหน้าที่รัฐทำเป็นทองไม่รู้ร้อน แต่นักท่องเที่ยวไทยแค่ไอก็ผิดแล้ว ท่านต่อไปครับ สงสัยตำรวจลาวคนนี้ที่บ้านคงใช้แต่จักรยานและเกวียน ถึงได้ไม่รู้ว่ารถตู้จดทะเบียนได้ทั้งส่วนบุคคลและรับจ้าง คิดว่าคงแกล้งโง่เพื่อยัดข้อหาเอาเงินค่าปรับมากกว่าดูที่สมุดจดทะเบียนก็รู้แล้ว ท่านต่อไปครับ วันๆไม่ทำอะไรคงเฝ้าแต่มองว่ามีรถทะเบียนไทยเข้ามาในประเทศลาวหรือไม่ ถ้าตำรวจไทยเป็นเหมือนตำรวจลาวป่านนี้ตำรวจไทยคงรวยเป็นเศรษฐีแล้ว เพราะในแต่ละวันมีรถลาวข้ามไปฝั่งไทยหลายร้อยคัน ท่านต่อไปครับ คนไทยก็แปลกข่าวลักษณะนี้ก็มีให้เห็นบ่อยๆยังจะมาเที่ยวประเทศลาวอีก บอกคนไทยเป็นครั้งสุดท้ายอย่ามาเที่ยวประเทศลาวเพราะมันไม่ปลอดภัยจากแก๊งรีดไถในเครื่องแบบ คนพวกนี้เห็นคนไทยลูบปากหวานเจี๊ยบ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า ลาวสมกับเป็นประเทศบ้านป่าเมืองเถื่อนจริงๆตำรวจลาวมันไม่รู้สึกอายนักท่องเที่ยวไทยบ้างหรือไงขนาดเขายืนถ่ายคลิปวิดีโออยู่ต่อหน้ามันยังกล้าทำอีกนะ สงสัยบ้านมันไม่มีอินเทอร์เน็ตแน่ๆ ท่านต่อไปครับ ลักษณะท่าทางและการพูดจาของตำรวจลาวไม่มีความสุภาพกับนักท่องเที่ยวไทยแม้แต่น้อย เขาเอาเงินมากินมาใช้ไม่ได้มาทำให้การท่องเที่ยวลาวเสียหายอะไร ทำไมไม่ไปเก่งกับนักท่องเที่ยวจีนและเวียดนามหรือไม่กล้า ท่านต่อไปครับ เห็นแล้วก็น่าเบื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจลาวทำตัวเป็นโจรปล้นนักท่องเที่ยวไทยแบบหน้าด้านๆทำกิริยามารยาทเหมือนตัวเองเป็นเจ้านายใหญ่โตอยู่เหนือกฎหมาย ไม่ช่วยส่งเสริมแถมยังทำลายอีกด้วย ท่านต่อไปครับ เมื่อก่อนเคยทำอาชีพเป็นไกด์ท่องเที่ยว เห็นตำรวจลาวไม่ต่างกับเห็นโจรจ้องแต่จะยัดข้อหาเพื่อจะเอาเงินค่าปรับจากนักท่องเที่ยว โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวไทยเห็นเป็นไม่ได้จ้องตาเป็นมันจะเขมือบอย่างเดียว ท่านต่อไปครับ ที่เขาบอกว่าเจ้าหน้าที่รัฐโดยเฉพาะตำรวจต้อนรับเฉพาะนักท่องเที่ยวจีนและเวียดนามก็คงจะเป็นแบบนี้นี่เอง เพราะถ้าเป็นนักท่องเที่ยวจีนและเวียดนามตำรวจลาวคงถูกลุมยำแล้ว ส่วนนักท่องเที่ยวไทยหวานเจี๊ยบ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า อย่าคิดว่านักท่องเที่ยวไทยจะกลัวและจะไม่รู้สึกอะไรแค่เขาไม่อยากเอาเรื่องให้เสียเวลาเปล่าเท่านั้น เงินแค่นี้เขาคงคิดว่าซื้อข้าวให้สุนัขกินยังเยอะกว่านี้ เกียรติและศักดิ์ศรีของตำรวจลาวมีค่าแค่เงินซื้อข้าวให้สุนัข ท่านต่อไปครับ คิดว่าตราบใดที่รัฐบาลไม่เอาจริงเอาจังจัดการกับตำรวจที่ชอบรีดไถนักท่องเที่ยว การท่องเที่ยวลาวก็ไม่มีทางจะเดินทัดเทียมกับประเทศอื่น คิดไม่เป็นหรือไงทำไมประเทศไทยถึงมีนักท่องเที่ยวปีละหลายสิบล้านคน ท่านต่อไปครับ หน้าไม่อายโคตรหน้าด้าน ขนาดนักท่องเที่ยวไทยยืนถ่ายคลิปวิดีโอยังกล้าเสนอหน้าลอยหน้าลอยตาทำผิดอีก รู้ไหมว่าเงินที่ได้จากการรีดไถมันแค่เศษเงินเมื่อเทียบกับมูลค่าที่การท่องเที่ยวลาวเสียหาย ท่านต่อไปครับ นักท่องเที่ยวไทยเขาก็บอกอยู่ว่าเป็นรถตู้ส่วนตัวและพาครอบครัวมาเที่ยว ตำรวจลาวก็ดันทุลังบอกว่าเป็นรถทัวร์ต่างชาติ คือยังไงก็พยายามจะยัดข้อหาเพื่อปรับเงินนักท่องเที่ยวไทยให้ได้ เวรกรรม ท่านต่อไปครับ ไม่เข้าใจที่ตำรวจลาวอ้างว่านักท่องเที่ยวไทยกลุ่มนี้ทำผิดกฎหมายการท่องเที่ยวลาว เพราะห้ามทัวร์ต่างชาติใช้รถตู้แล้วทำไมเจ้าหน้าที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองปล่อยให้เข้ามาตั้งแต่แรก หรือว่ามันทำเป็นขบวนการปล่อยให้เข้าแล้วจับทีหลัง จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า ไม่ต้องสงสัยนี่มันเป็นขบวนการ เจ้าหน้าที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองรู้อยู่แล้วว่านักท่องเที่ยวไทยกลุ่มนี้อาจจะเข้าข่ายผิดกฎหมายท่องเที่ยวลาว เลยปล่อยให้เข้าไปก่อนแล้วก็ให้ตำรวจพวกเดียวกันยัดข้อหาจับปรับ ท่านต่อไปครับ เรียงลำดับเจ้าหน้าที่ที่ทำให้การท่องเที่ยวลาวเสียหายมากที่สุด อันดับ 1 เจ้าหน้าที่ตำรวจ อันดับ 2 เจ้าหน้าที่ด่านตรวจคนเข้าเมือง และอันดับ 3 พวกนายบ้านและกองหลอน หรือว่าใครเห็นต่างไปจากนี้ ท่านต่อไปครับ วอนคนไทยอย่าเอาเรื่องนี้มาเป็นเหตุให้หยุดมาเที่ยวประเทศลาวเลยนะ เพราะมันเป็นความผิดของตำรวจลาวคนนี้คนเดียว ซึ่งผู้ประกอบการท่องเที่ยวเขาไม่รู้เรื่องอย่าให้เขาได้รับผลกระทบเลยนะ ท่านต่อไปครับ แน่นอนมันจะพังแล้วพังอีกสำหรับการท่องเที่ยวลาว รู้ไหมการที่นักท่องเที่ยวไทยเข้ามาเที่ยวประเทศลาวมันก็เหมือนเขามาช่วยพยุงเศรษฐกิจลาวอีกทางด้วย ถามจริงตำรวจลาวคนนี้มีสมองไหมว่าจะต้องปฏิบัติกับนักท่องเที่ยวอย่างไร ท่านต่อไปครับ เห็นแก่ตัวมากตำรวจทำตัวเป็นโจรปล้นนักท่องเที่ยว ดูลักษณะท่าทางกิริยามารยาทคำพูดคำจาไม่น่าจะเป็นตำรวจได้ เทียบกับตำรวจไทยห่างกันราวฟ้ากับเหวลาออกไปเลี้ยงควายน่าจะเหมาะสมกว่า ทัศนคติของชาวลาวท่านสุดท้ายครับ น่าเห็นใจนักท่องเที่ยวไทยอุตส่าห์มาเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจก็ต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ใจจริงก็ไม่อยากให้นักท่องเที่ยวไทยมาเที่ยวประเทศลาวเลยสักคน จะลองดูว่าพวกที่ชอบเอารัดเอาเปรียบโกงรีดไถนักท่องเที่ยวไทยมันจะอยู่ได้ไหม นี่เป็นทัศนคติบางส่วนของชาวลาว ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นทัศนคติของคนทั้งประเทศครับ